เทคนิคปรับกระจกมองข้างให้เห็นด้านหลังชัดเจนที่สุด สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ การปรับมุมมองกระจกมองข้างที่ดี จะช่วยเพิ่มทัศนวิสัยด้านหลังให้เห็นชัดเจนและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วการปรับกระจกมองข้างที่ถูกต้องควรทำอย่างไร
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสาย grounding ของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ การปรับกระจกมองข้างที่ถูกต้องนะครับ ไม่เพียงแต่ช่วยให้มองรถด้านหลังได้อย่างชัดเจนขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยลดการเกิดมุมอับสายตาหรือ blind spot ได้ด้วยนะครับผม ทำให้การเปลี่ยนเลนทำได้อย่างปลอดภัย สามารถมองเห็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่เยื้องไปด้านหลังได้ดีกว่าครับ การปรับกระจกมองข้างนะครับทำได้ง่ายๆดังนี้ครับ หนึ่ง ปรับตำแหน่งเบาะนั่งให้เหมาะสมที่สุด และนั่งในท่านั่งที่สบาย สอง ปรับกระจกในแนวนอน ให้เห็นตัวรถประมาณหนึ่งในแปดของมุมมองทั้งหมด สาม ปรับกระจกในแนวตั้ง ให้ขอบถนนสูงประมาณหนึ่งในสี่ของมุมมองทั้งหมด มุมที่ได้จากการปรับกระจกในลักษณะนี้นะครับ จะช่วยให้มองเห็นส่วนท้ายของตัวรถได้ ทำให้สามารถกะระยะระหว่างห่างตัวรถได้ง่ายขึ้น ขณะที่ความสูงยังพอเหมาะพอเห็นพื้นถนนได้ไปพร้อมๆกัน กับรถที่มีความสูงมากเป็นพิเศษนะครับ เช่น รถบรรทุก รถบัส เป็นต้นนะครับ ได้ในเวลาเดียวกันด้วยครับ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ